ว่า
แม่นอีหลีบ่ เขาว่าเจ้า
ว่ามา
เจ้าดังแล้ว เจ้าอย่าไปแจกลายเซ็นเขาเจ้าเด้ แค่บ่ แค่บ่
อ้าวนี่ คำอ้าวนี่
บ่ นี่ว่า คันผมเฮ็ดยูทูบให้เจ้าดังแล้ว
ครับ
เจ้าอย่าไปแจกลายเซ็นเขา
เดี๋ยวผมสิเป็นนักร้องอีกอยู่
เป็นอีกบ่
ครับ
เพลงหยัง เพลงหยัง เอาจักหน่อย จักหน่อย
ได้เบิด
เอาจักหน่อย
แก้ว
ตายตามเมียเจ้าเถิดลา
เอาจักหน่อย จักหน่อย
แก้วตา
โอ้ย เศร้า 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 เศร้า
โอ้ย ลูกคอแม่อัศจรรย์
อัศจรรย์
อัศจรรย์บ่เป็นตาฟัง
เอาจักหน่อย
เอาผู้พี่ฟังเนาะ
เอาผู้พี่ฟังก็ได้
ดีแล้วที่เธอไปมีแฟนใหม่
เออ
ดีใจกับน้อง ให้เธอทั้งสองขอรักยั่งยืน
ลำโพงมีบ่ ลำโพงมีบ่
นี่
บ่ต้องอาศัยเลย
เออ แม่นแท้บ่ เขาว่าเจ้า
ว่า
เจ้าเป็นนักร้องอีหลีบ่
อ้าว
เคยเป็นนักร้องอีหลีบ่
ครับ
อยู่ไสเนาะ
ไปร้องเพลงอยู่หาดใหญ่สงขลามา
จักปี
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับผม
หลังจากนั้นเด้
หลังจากนั้นก็มาหักเหอยู่เชียงราย ครับผม
มาดังอยู่เชียงรายเพลงหยัง
ดังทุกเพลงครับผม
ว่าเอาเพลงที่ดังที่สุด
เอาจดหมายฉบับสุดท้าย
เอาจักหน่อย จักหน่อย เอาจักหน่อย
อ้าว มันฮ้องจังได๋ล่ะ
กูว่าแล้ว
นี่แหละ
บ้องนี่ล่ะ เออ เกษมคมสันนี่ล่ะ
เออ
เออ
ฮ้องเพลงบ่เป็นเลย
นี่นะ
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย
เออ
จะไม่ขอวุ่นวาย
เพราะว่าเจ้าไปเก็บพญานาคดีกว่า อีหลี คือเอาล่ะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้พอ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
คือหัววะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เห็นไหม เอาจักบาทเนี่ย เอาจักบาทเนี่ย
อ้าว
โอ้ โอ้ มายัง
ซื้อกาแฟ
กาแฟยัง
กาแฟ
กาแฟกิม
กาแฟจิม
<laughs> มันบ่มี โอ้ เมียต่อมายัง
ซื้อกาแฟ
กาแฟกิม <laughs> เอามา เฮ้ย เมียต่อมายัง
ซื้อกาแฟจิม
กาแฟ กินหยังนัก
ขยากเนาะ